สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับช่อง S W T T มา S W T S W E E T มาแล้วนะทุกคนจำชื่อช่องเกิดไม่ได้เลยเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมอย่างอื่นใช่ไหมเราก็ทำแค่ Minecraft Minecraft แล้วก็ห่างกันไปประมาณสักหนึ่งเดือน แล้วก็เป็นเกม Roblox แล้วก็จะมีเป็นเกมที่เรายังไม่ได้ลงมากมายนะทุกคนก็คือเราไม่มีเวลาอัดจริงๆนะทุกคนเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่นเกมซากุระนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะเป็น นางฟ้านะทุกคนเราก็จะมาเป็นนางฟ้าหนึ่งวันกันนะคะมาดูซิจะเป็นยังไงไปดูกัน แล้วทุกคนคือเราไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะเกมซากุระว่าไหม เกมไอติมมาแล้วจ้า โห จ้า มีปีกคือแบบเวลาเราบินไปปุ๊บมันแบบ อาจจะสวยอ่ะอืม เออทุกคนเราจำได้ว่ามันจะมีตลาดแถวๆนี้นะ นางฟ้าก็จะมาแบบซื้อของแล้ววันนี้ก็จะมาเป็น นางฟ้าเฉยๆเนาะ มาเป็นนางฟ้านะทุกคนอุปกรณ์ก็จะมีตามนี้ค่ะที่เรามีนะคะผมแดงนะทุกคนเห็นไหมที่มัน แดงๆอะตรงมีโบมันคือโบอะไรนี่แหละก็เลือกมาเนี่ย ทีนี้เราเห็นว่ามันเหมือนอะไรสักอย่างนึงแหละก็เลือกมา ทีนี้เราก็เลยใส่ปีกนางฟ้าแล้วก็หางจิ้งจอกมันแตกต่างกันมากเลยอะ เดี๋ยวเราไปซื้อของกัน เดี๋ยวเราซื้อรถดีกว่า อาจจะได้ยินเสียงมันนิดนึงนะทุกคนก็ฝนมัน นั่นแล้วนะคะเราก็เลยมาอัดบรรยากาศอุ้ยตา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 ย ด้านนอกนะทุกคน ไปจ้า บึ้นบึ้นลงเขาไปรู้สึกว่าเสียงเกมมันเยอะไปนะ แล้วเรามาเลือกอาหารกันอุ้ยตายตกแมป ฉันตกแมป เฮ้ย โคตรกวนเลยวะ <laughs> ของเรามันบั๊กอะไรวะ วันนี้ก็จะกินเป็นน้ำแข็งใสก่อนละกัน ไม่รู้แล้วมันเรียกว่าอะไร โอเคเดี๋ยวเราซื้อครบเสร็จไปก่อนแล้วเราก็จะไปกินอ่างทุกคน เราสุ่มได้ไหนแล้วก็เอาวันนั้นแหละแอปเปิลเราไม่เอา สายใหม่เราก็ไม่เอา แล้วก็ จะมีเป็น
ใช้เราใช้เราเตะเกิดกูไปไหนละถัง
ลูกชิ้น ไหนโอ้ โอเค ซื้อแค่สามอย่างพอเดี๋ยวอ่ะฮะเอารถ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 มารถมันไม่ได้มาด้วย รถมันติดเสาไฟ ฮึบ ปัง เดี๋ยวเราไปหาสถานที่กินกันดีกว่า ทุกคนคือเราจะกินหลังบ้านนี้ไปทุกคน กินหลังบ้านดีกว่าเนาะ ทิ้งไว้หลังบ้านนี่แหละแล้วก็กิน หลังบ้านนะทุกคน เรากินอันนี้ก่อนละกันอันแรกเป็นน้ำแข็งใสสีฟ้าสวยนะเนี่ย เราตั้งชื่อตัวละครนี้ว่ามาลินะทุกคน แล้วก็อันที่สองคือ เป็น อุ้ยอันนี้สวยเหมือนกัน สวยอ่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นแบบเหมือนโตเกียวในกรอบแต่มันก็ไม่ใช่อ่ะ ตาเกียวอุ้ยมันโมโหอ่ะ เรากำลังจะพูดว่าโตเกียวในกรอบทุกคน คือเราสังเกตอันนี้มานานมากแล้วนี่ ว่ามันเป็นรูปปั้นได้อย่างไร เราจะมาเป็นเอล เอลไม่ใช่เอลสิเรียกอะไร ทุกคนคือได้ยิน เขาพูดว่าห้องอันเนี้ยมันสามารถที่จะแบบ อันนี้ได้เว้ย แบบเอาตังได้ เอาทอง เอ้ยเอาทองได้ วิธีการทำก็ ง่ายๆเลย ทุกคนเราขอย้ายไปข้างในนะแป๊บนึง โอเคนะทุกคนเราก็ย้ายเข้ามาด้านในเรียบร้อย แต่เราก็จะทะลุเข้าไปหายังไงดีเนาะ โอเค วิธีการใช้ก็ต้อง ใช้แค่สองคนนะทุกคนสำหรับเท่าที่เราเอ่ะรู้มา เราต้องอุ้มผู้หญิงปุ๊บให้มันไป ให้มันแบบ ยังไงวะ อุ้ยไปแล้วไปแล้วทุกคนมันไปแล้ว ให้มันทะลุกำแพงเลยก็ว่าได้ นี่ทุกคนเดินมาใช่ไหมแล้วทุกคนจะ อ่ะเผลอบิน เอาใหม่ใหม่ เอาใหม่นะทุกคน เมื่อกี้มันได้แล้วนะทุกคนแต่เราไปทำผิดพลาดก็คือ บิน ใช่เราไปทำผิดพลาดก็คือการบิน จะว่ามันไม่ไปให้อ่ะ คือมันไม่เป็นให้หรอทำไมไหม วิไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วก็ให้ทุกคนวาง พรม อ่ะทุกคน นั่นนะมันจะวาร์ปเข้าไปได้ไหมอะ มันก็ตกอะทุกคน คือมันทำไม่ได้ ทำไมไหม เอาเราขอทำให้มันได้เลยนะทุกคนแป๊บนึง ทุกคน ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นตังเราไหม ใช่ คือเราไม่รู้ว่ามันต้องแบบ ไปเอาที่มันเป็นรูปทองทอง แต่เราดันไปลงด้านล่าง โอ้ my god ไม่งั้นเราก็คงไม่ได้ตังค์นะ
อยากเป็นอะไรอ่ะ อยากเป็นตัวอะไรอ่ะ
นางฟ้าจำแรง ทุกคนมันตีกลองได้ด้วยนะ นี่ แล้ว เราจะเอาตังค์เนี่ยไปเหมาร้านน้ำแข็งใสแล้วก็แบบไปหาเพื่อนกันอะ ทะลุ โอ้ my god นี่ วิลืมไปอาหารนี้เราไม่ชอบ ซื้อผิดเอาน้ำแข็งใส่ดีกว่า อาหารเต็มอะทุกคน อุ้ยลายสวยนะเนี่ย มันเป็นปลาหมึกเนี่ย ยัดเอายัดเอาเลยละกัน โอเค ก็จะตามนี้ โอ้โห ได้สีไม่สวยเลย ยัดเอายัดเอาเลยละกัน ยำยำ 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 หมดค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สำหรับใครที่มาทันก็ ยินดีด้วยนะคะ จูดปัง อย่าลืม ทุกคนอย่าลืมเรานะคะทุกคน ก็คือเราไม่ได้ทำคลิปนานเฉยๆเนาะ โอเค บ๊ายบาย